ยายไปหอดใจหนึ่งหนึ่ง
อืมพี่เป็นแถวเลย
นักเรียนเข้าแถวไปเลยนะครับอ๋อคืองามแท้น้องหนึ่ง
อุ้ย ลองดู
งามอีหลีนะน้อง ดอกนี้ก็งามเลยน้องหนึ่งทางนี้บาน
อุ้ยผึ้งขาลายสวยๆจ้ะ
นี่หาอยู่แถวนี้ละน้องหืนึ่งเห็นบ่นะครับ
อ ม
เอานะครับอัน
เอาไอวินเนี่ย
นาเล
แปลกประหลาดแท้ตัวนี้ก็แปลกคือกัน
โอ้ สามตัวนี้สามตัวหนึ่งหนึ่งี
น่ อุ้ยตัวนี้ก่อใหญ่จ้ะ
อีกนึง
จ้า
แต่วันนี้เห็นี่ซุมือครับ
น สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนพี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับแอนวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบาร์วินกับน้องหนึ่งในเช้าที่ใดน้องหนึ่ง
ในเสาร์ของวันที่เก้าเนาะจ้าตกกับวันเสาร์จ้าเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
นี่ฮะกับเขาป่าหาเห็ดที่เก่านะครับวันนี้มา ทางป่าน้องแปกนะครับเข้ามาทางสะพานยิงดองนี่แล้วนะครับผมอยู่ในเขตบ้านน้องแปกตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับช่วงนี้ก็น้ำหมอกลงหลายเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งครับสิมีเห็ดหยังแหน่มื้อนี้นะครับ
ไปจ้า
ในช่วงนี้ก็สิเป็น เห็ดก่อแดงใหญ่เห็ดเผิงขาลาย เห็ดหลายอย่างอยู่นะครับเห็ดแดงหนาแดงด่างไปเสร็จแล้วนะครับ เข้ามา ตอนแรกนี่ก็มาเบิ่งเห็ดก่อแดงใหญ่ก่อนเห็นแล้ววันหนึ่ง
พอเลยจ้า
ดอกงามเลยครับ แมงมุมนี่หนึ่งหนึ่งยินในหัน ทางนี้บาน
อุ้ยผึ้งขาลายสวยๆจ้ะ
นี่แหละนะครับช่วงนี้เนาะ
นี่เห็ดเสียบด้วยนี่เนาะไอวินเนาะ
แม่น ทางนี้ตรงนึง
เห็ดระโงกจ้ะ
เอาเห็ดละโงกจังได้เนาะจนเท้าแล้วยังมีเห็ดละโงกอยู่ตัวนี้
เห็ดระโงกลอยไอวินมึงกี่ละ
ละโงกลอย
อยากออกน้ำมูคือกัน ตัวนี้เอาแต่ดอกก่อน
เห็ดละโงกแล้วก็เห็ดอย่างหนึ่งหนึ่ง
ผึ้งขาลายจ้ะ
นะครับ
อุ้ย
งามไหมครับ
ความงามพุ่นพุ่นนะ
นี่ครับงาม
อุ้ยขาจิว
นี่ งามปันไดครับครับ แกงแซ่บๆหอมๆครับตุ่มงาม
ตัวนี้
ตอนนี้คือเขียวงามจ้ะน้องหนึ่ง
หลังเขียวจ้ะ
นี่ครับ ลักษณะตูมเป็นครับ เขียวแล้วก็
เห็ดหน้าแหล่จ้ะ
กำลังเห็นนมมันนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้เลยน้องหนึ่ง
ข้าวน้อยจ้ะ
ไอ้มือแล้วครับ เพิ่งข้าวน้อยน้ำหมอกนี่เนาะ
จ้ะ
กำลังเห็นครับ ทางนี้ในบ้าน
มาแล้ววันนี้ก็ไง น
แต่วันนี้เห็นี่สุมือครับ
<laughs> เห็ดนานได้เนี่ยไอ้วิน
แกงสุมือก็แซ่บสุมือนั่นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะหวานสุมือเนาะ
หามันนี่ก็แยกกันหาเลยครับน้ำดงน้ำมันนี่เลยนะครับ หายางแยกกันวนหาน้ำ หมองเพิ่นเคยเกิดนะครับ น้องหนึ่งว่าเห็นอยู่ทางคุณอยู่เฮ็ดเพิ่งขาลายครับ
ผึ้งขาลายจ้า
นี่ครับ
อืมตัวนี้ติดกุกใหม่เลย นะ
นี่น้องหนึ่งเกิดน้ำกันเลยครับ เพิ่งขาลาย
เห็ดหน้าแหล่เนาะ
ยังแหล่ป่ะ
จ้ะ
แล้วก็เอาเพิ่งขาลายอีกครับ อ๋อคืองามแท้น้องหนึ่ง
หน้าแหล่จ้ะ
ทางนี้เลยน้องหนึ่ง
ผึ้งเขาหน่อยจ้ะ
แต่เงาพอกเลยนะครับนี่ลักษณะ ต้นพอกครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ นี่กอใหญ่จ้าจูมเพิ่น
กอแล้วก็
ผึ้งขาลายจ้ะ
นี่อีกซองมันหนึ่ง
แม่นจ้ะ แต่ดอกงามๆเนาะ
แม่น ลายลายแล้วก็
กอใหญ่จ้าอึ๊บอุ้ยขึ้นมาเลย อึ๊บ
อีกนึง
จ้า
อยู่พุ่นอีกบ่หนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะจูมนึง
คือห่างแท้เนาะเฮ็ดมื้อนี้เนาะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องก็มาหลายนะครับมื้อนี้ทั้งน้องจองห้องไห้น้องหนึ่ง
กับหลายคันอยู่หน่อยวินมอเตอร์ไซค์
แม่นขามมาเบิ่งทางน้องจองห้องไห้ของหัน ครับเต็มอยู่วัดนะครับ
ก่อใหญ่จ้า
อ่านะครับบันยางลัด น้องหนึ่งขี่รถออกก่อนนะครับผมยางลัดจาก หัวสำนักสงฆ์น้องจองห้องไห้นะครับมาทางป่าโนนทองนี่นะครับ นี่แหละครับป่าโนนทอง มาจอดทางขึ้นจะขึ้นข้ามเต็นพี่นะครับ น้องหนึ่งถ่ายทางหน้าผมไปหาน้องหนึ่งครับ มาทางนี้เฮ็ดหยังน้องหนึ่งบ้าน
ผึ้งขาลายจ้า
ครับมองป่าโนนทองนี่แหล้วน้องหนึ่ง
จ้ะ
นี่นะครับ
อีกไอ้วิน
เออ
นี่ดิ
เปิดเบิ่งไหนออกเบิ่ง
นี่ดิ อยู่ทางนอกคนอีก
แม่งตัวมันเป็นเพิ่งเขาดงคือกันตัวนี้ น้องหนึ่งเชิงโพนพุ่นบ่ ไหลลงไปโพนทั้งพุ่นบนตรงหนึ่ง
จ้ะ
ตุ้มบ่บันทั้งนั้น
แมน
นี่อีกซองมาตรงหนึ่ง
อืมจ้ะ
นะครับ อืม
ตัวนี้แดงหนาจ้ะ
เพิ่งยัง
ไม่เพิ่งขจรเลยวิน
กินเสียไปกันได้ครับนี่แกงสุกๆนะครับ
นี่นางเอกเขานี่น้อยวินเนาะ
<laughs> อย่างอีก
ถ้าพี่อีกได้จูมสองจูมงามโอ้ย สองดอก
งามอีหลีนี่นั่น
งามเหี้ยจ้ะ คุณน่ะ
ขาเป็นสีลายๆเนี่ยนี่นะครับนี่ ที่มาของเห็ดผึ้งขาลายนั่นหนึ่ง
จ้า
เห็ดผึ้งเมือดแอเพิ่นเกินครับ มาทางนี้กำลังเห็นครับนาแล
เฮ็ดนาเลยจ้ะ
นี่น้องหนึ่งเอียง
ผึ่งขาลายตัวนี้
จุ่มนี่จักดอก
สามสี่ดอกนี่แต่ดอกสวยๆสวยแบบใหญ่ไอ้วินน่ะ
พี่น้องก็มากันในทางนี้
เออมาไข่มันมา
งามนี่ก็คุดจิโปมน้ำเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่เดี๋ยวเพิ่นมาขุดจิโปมกะไลคือกันหาเฮ็ดกะไลเนาะ
หรือว่า ตัวจิ้งโก่งเพิ่นว่านะครับภาษากลาง ดอกนี้ได้ปะ
ได้นะ
นะครับ งามๆอยู่เนาะเฮ็ดมื้อนี้เนาะ
จ้า
นี่ เกิดน้ำกันได้นี่
มาแล้ว สวยๆ
มาเลยเนาะนี่เนาะ
จ้า
อย่าหันอีกบ่น้องหนึ่ง
สองดอกสวยๆอีกแล้ว
เฮ็ดหยัง
ขึ้นขาลาย
นะครับ เอาน้องหันอัน
เอาไอ้วินเนี่ย
นาเล
แปลกประหลาดแท้คนน่ะ
อย่างหนึ่งแมงบ่
บ่เฮ็ดได้นี่
เฮ็ดบ่นี้
แม่น
ว่าจะแมงไหม
เอาตัวนี้ก็แปลกคือกัน
หมู สามตัวนี้
โอ้ยสามดอก
อีกหนึ่งนี่
นี่กำลังสิไป
<laughs> หาอยู่ทำมันนี่แหละ หาอยู่แถวนี้ละน้องหืนึ่งเห็นบ่
อ ม งามงาม
หาไหวหลายก็บ่เห็นนะครับเห็ดป่าก็ได้เนาะ
นั่นน่ะ
ต้องไปใจเย็นนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะย่องว่ามันจะไปลักของเอาโลด
อีก
อืม ผึ้งขาลาย
ทางนี้ก็ยังเป็นหมู่อยู่นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ ข้างพี่อีกข้างพี่อีก
กลางกลางทางเลยบ่ต้น <laughs> ทางเดินป่านะครับนี่ครับ จุ่มงามจริง อีกหนึ่ง อันนี้มัน
เฮ็ดนาเหลียได้บาทเนี่ยวิน คุณบอกบอกแค่งามนี่ทางคุณ
ทางไหนนั่น
พูดพูดใช่ล่ะ คุณเด็กคุณพูด
อะไรที่ชมพูบ่น้องหนึ่ง่
นี นะ
ครับจนเก่าพฤศจิกานะครับ แต่ว่าบ่หลายคือช่วงตอนนั้นเนาะ
จ้ะ
อีกบาทสองอย่างเลย นาแลกับ
ตัวนี้แดงหนาจ้ะ
ครับ
มันพอหมูเห็ดหน้าแหล่ได้วินมื้อนี้เปื่อยก็มีนี่ ตัวนี้ก็บ่ได้ตัวพี่ถือแน่น เอายักษ์ใหญ่พี่
ใช่ละ
พี่ ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ ขนาดบานพุ่นๆน่ะ
ดอกใหญ่
ดอกยังขาวๆอยู่เลย
ดอกใหญ่คักนะครับคันใหญ่
อุ้ย พุ่นน่ะ
ปกติเฮ็ดช่วงฝนแรงๆเพิ่นสิเป็นหล้าเด้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะพี่อีกวินนี่นี่
แต่ว่าช่วงนี้ก็
ช่วงนี้เป็น
บ่มีฝน
แห้งน้อยวินแห้งแล้วก็เย็นแน่เนาะเริ่มแห้งเนาะแต่ว่าดินนี่บ่ทันแห้งเด้อจ้ะเพราะว่าฝนมาหลากหลาเนาะ
แม่น ตูนงามกันครับ
นี่พี่ดอกใหญ่พี่
แต่
นี่ดิ อือ
ตัวนี้เป็นน้องหนึ่ง
ก่อใหญ่จ้ะ
นี่นะครับ
ปัวกินเพิ่น
ตูนเพิ่นนี่ เข้ามาในหกหกนี่เฮ็ดหยังหนึ่ง
เห็ดหน้าแล่จ้ะ
ก็ใหญ่แล้วก็มาเอาหน้าแลคือเก่าครับ ยายไปหอดใจหนึ่งหนึ่ง
อืมพี่เป็นแถวเลย
นักเรียนเข้าแถวไปเลยนะครับคุณนะ ไล่ไปเรื่อยๆหนึ่งหนึ่ง
อืม เอาขาหลุดโอ้ยเห็ดแห้งดิ
หน้าแลนะครับ ใส่ตาไปนำหนึ่งหนึ่ง
จ้ะ งามอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่ ครับ
อืม
มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาบอกอยู่เมื่อวานคลิปเมื่อวาน ปนกระแสบได้น้องหนึ่งเพิ่นว่า
เฮ็ดลังเหลียนี่ปะ
แม่นแต่บ่เคยลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่า ปนแบบเฮ็ดไข่เฮ็ดละโงกเท่านี้แหละ อันนี้บ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นะครับ
อืม
ช่างนี้เฮ็ดเพิงขาลายได้ครับแต่เก่าวาน
พึ่ง โอ้ยตัวนี้
งามบ่น้องหนึ่ง
งามๆเลย
นะครับ กำลังสิย่างหนี้น้องหนึ่งว่าเห็นอีกทางนั้นเปื่อยทิ่มก็มีอยู่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ข้างๆกันบ่เปื่อย
นี่ เปื่อยนี่ ทั้งพี่
นี่ครับ พี่อยู่นี่อีกน้องหนึ่งพี่ มา งามๆพี่
พี่
อีกได้ว่าดอกนี้
โอ้ บ่น่าไอ้วิน
อีน้องหนึ่ง บ่เห็นบ่ดอกนี้ว่างั้น
เห็นนี่ดิแม่
ใช่เลย นี่หกหกแน่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ดอกนี้ก็งามดีน้องหนึ่ง จางอยู่ดีน้องหนึ่ง
เพื่อนกับอุ้ยไอ้วิน
คุณนะครับ เป็นกระมิมเนาะ
จ้ะ
ทางนี้บ้าน
ผึ้งขาลายจ้ะ อ๋อตัวนี้เป็นเสือใส่วินดำล่ะเอาตัวพี่
ดอกเป็นใหญ่
ตัวงามๆเพิ่น
นะครับสีเขียวอ่อนตัวนี้
นี่ต้องหลุดนี่ นี่ นะ
อยู่นี่อีกบนหนึ่ง
นี่ว่ามันเห็นอยู่ไอ้วิน
จักดอก
สองดอกนี่แข็งงามๆเลยนี่
สามตัวหนึ่งหนึ่งี
น่
เห็นอยู่บนดอกข้างหลัง
เอ็น ใส่อะไร โอ้ยเพิ่นกำลังงาม พุ่นน่ะ โอ้ยมันก่อใหญ่จ้ะ ขา
เห็ดนำกันกับเพิงคาลายเลยครับ
โอ้ยวินขา พุ่นน่ะ งามคักจ้ะ แดงนะวินว่ามันจูมเพิ่นบ่นี่
ใส่จูงกัน
แม่นบ่ นี่ จูมได้นี่ <laughs> เอาขาหลุดจ่อย
อีกตัวนี้ จุ่มหนึ่งนะครับ นี่ก็
ผึ่งขาลายจ้ะ
หนึ่งแดงหน้าหน้าจำอีกนี่ ขาลายแล้วก็แดงหน้านี่แหละครับ เนียนเลยครับแต่ว่าเป็นสีครีมมันมาหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทางนี้เดี๋ยวน้องนึง
ตัวนี้ก็อ่าวไอ้นี่
นี่นะครับ เป็นเห็ดกอชนิดหนึ่งคือกันนะครับ
แม่นจ้ะ
รสชาติหวานกรอบคือกันครับแกงสุกแล้วเนาะ
จ้ะ
ได้ว่าเพิ่งคาลายนี่น้องนึง
ได้อยู่ไอ้วิน
เอาแล้วนะครับเอาเห็ดเผิงขาลายแล้ว เนี่ยเมืองตะเวนแล้วก็ บ่ายสองโมงกว่าได้ครับ ช่วงบ่ายๆอากาศเริ่มหนาวเนี่ยนี่ก็เสียงเหลียดลิงเล่ไล่ประจำป่าเริ่มมาแล้วนะครับ แม่งพากันขับขานและย่ามเงียบๆคนนะครับ ตอนบ่ายๆเนี่ยนี่ ศิลปภาพพญาไม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องออกเมื่อแล้วนะครับเพราะว่าโง่ลงมาจนหอด สะพานดิงดองคือเก่านะครับทางที่เขาสะพานดิงดองนี่แหละครับ ป่าทางน้องแปลกคือเก่านะครับ ไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยพุ่นละครับถาอยู่ ปากทาง หุ่มเฮ็ดแดงกอใหญ่พุ่นนะครับ พี่นะครับน้องหนึ่งมานั่งถาอยู่พี่นะครับ เป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้ก็มันสุดยอดอยู่จ้ะ
นี่นะครับ เฮ็ดมื้อนี้ของเฮาก็โอ้ยพุ่นนะครับ
งามๆเลยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายหน่อยวินเนาะ
แม่น
งามแฮงเนาะ
นี่แหละนะครับ ส่วนมากเฮ็ดมื้อนี้ก็สิเป็นนี่แหละครับเผิงขาลายมีเทิงตูมมีเทิงบานนะน้องหนึงเนาะ
ผึ้งขาลายแน่เห็ดลังเหลแน่เนาะ
เฮ็ดนาแลแล้วก็ได้เด
เห็ดกอนี่เล็กหน่อยอยู่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นได้แดงหนาพร้อมอยู่นะครับผมก็แดงใหญ่กับบ่ทันเพิ่นนะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะเห็ดผึ้งเขาน้อยเห็ดผึ้งขมิ้นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นเพราะว่าก็แดงใหญ่เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิมาไต่แต่คืนเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นมาส่องเบิดกะหานที่หลังเพิ่นไปเรื่อยๆแล้วจ้ะพี่น้องเล่มไปเนาะ
แม่นเพราะว่าเป็นเห็ดที่มีรสชาติดีแล้วก็สีสันสวยงามนำเนาะครับผม เป็นที่ต้องการของตลาดแถวนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอวินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมองไม้ก็ตามที่น้องนึงกับไอวินบอกในคลิปเลยเนาะจ้ะเนาะเป็นป่าเขานนทองน้ำน้องจองน้ำน้องเปียกน้ำเป็นป่าเสื่อมกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็หาวนไปเรื่อยๆจ้ะมื้อนี้ก็ได้เป็นเห็ดผึ้งขาลายหลักๆเนาะจ้ะเห็ดกอเห็ดหน้าแลผึ้งเขาหน่อยเห็ดผึ้งขมิ้นแน่เนาะจ้ะก็ถือว่ามันสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องก็เต็มสองตาเฮาเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับแอนวินจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าพี่น้องก็สิได้ฮู้ไม้ได้ฮู้พิกัดได้ฮู้แนวสิหานำเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในวันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ผ่านไปได้ดีนะครับผมแถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับก็จำว่าสองกระตาแหละครับสำหรับเห็ดมื้อนี้นะครับผมเป็นเห็ดรวมๆคือบอกไปบางหันนี่แหล้วนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจที่อยากมากก็ยังพอได้เก็บอยู่นะครับผมส่วนมากจะเป็นเห็ดเผิงขาลายเห็ดก่อแดงใหญ่นี่แหละนะครับ ถนัดมองใดหูมองไม้นอกเหนือจากบ้านวินกับหนึ่งบอกก็เข้าเก็บได้เลยนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำ ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกลายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ